สมมติเนี่ยสมมตินะอันนี้คือสมมตินะ
อืม
ให้เลือกนักฟุตบอลในไทยลีกคนหนึ่งอ่ะใครก็ได้ชาติไทยก็ได้ต่างชาติก็ได้ให้มาอยู่เมืองทองอ่ะเลือกใคร
ตัวนี้ใช่ไหม
อ่าตอนนี้เลยอะ
ใช่
เลือกได้คนเดียวอ่ะ
เอาใครคิดว่ามี
ไม่เอาไม่เอารีซอร์นะ
ไม่ต้องพูดหรอกไม่เอาอยู่
อ่า
เอาไอ้เหี้ยอะไรวะ
แล้วแหละเออกูไม่เอาอยู่แล้วแหละ
มันไม่เอาอยู่แล้วเอาไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออกูไม่เอา
เออ
กูเออผมจะเรียกเอ่อธีรศิลป์นะพี่
เอาเอามุ้ยกลับ
มุ้ยเหรอ
มุยใช่ใช่ผมอันนี้เป็นความคิดของเรานะ
มาเหรออืม อืมอืมอืม
อืม
ยิงที่เราเล่นกับเขาตอนนี้เราต้องการคน
เพราะอะไรเพราะอะไร เก็บบอล คนอะไรไม่ใช่ไอสัตว์หมายถึงว่าเก็บในสนาม
คนที่จบได้ ไม่
เออ
ไอ้เหี้ย
อืม
เออ
ไม่คนที่แค่จบจบสกอร์ได้
อ
จบสกอร์ได้
เราไม่ต้องการให้คนวิ่งอะไรอะไรแบบนี้เราต้องการคนที่นู่นนะให้
่า อืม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 
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไม่
อืม
เฮ้ย
ต้องหรอก
คมกริบเลยนะ
เฮ้ย ไอ้นี่ตัวจบอย่างดีเลยนะ
อ่
โอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มัน้ต่อรองเก่ง
า อ่
ดี
ไอสัตว์ไม่
า
ได้ไงวะ
ต้องวิ่งเยอะกูชอบ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่
กูอยากได้แบบนี้เดี๋ยวนี้
เออ
จริงดิ
ไม่ต้องวิ่งเยอะรอยิง ขอ
มึงยิงเป็นด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูทำให้มึงดูดำ
กูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย
มึงก็เห็นกูยิงมาสี่ห้าร้อยลูกแล้ว
ยิงออกใช่ไหม
อย่างนี้ถ้าถ้าธีรศิลป์กลับมาเมืองทอง
โอเค
สมมุตินะ
อืม
มีวันนั้นกลับมาจริงดันโยอาจจะมีโอกาสกลับมาไหม
กลับมาทำไม
อืม
เอาไอ้เหี้ยกูจะไปรู้มึงไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คนก็
มันถามว่า
ไม่
อยากเห็น
มาแล้วกลับไปทำอะไร
จริงๆอะผมผม ขอธีรศิลป์เพราะว่าเราต้องการซูน่าใช่ไหม
อืม
มุ้ยเท่าไหร่ตอนนี้สามสิบห้า
แล้วก็สไตล์ของเขาด้วย
สาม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 สี่เออ
สาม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 
แล้วก็สไตล์ของเขาด้วยแล้วก็กับสไตล์เราอะ
อืม
เออเออ
ความคิดของผมคิดว่า
อืม
เฮ้ยแต่ผมว่ามุ้ยอ่ะถ้าสามสิบสามมุ้ยเล่นได้อาดันโยตอนนี้
เข้ากันอะ
เท่าไหร่
อ๋อเอก
เท่าไหร่
อ้าวอ้าวอ้าวคุณผู้
ไอ้
อ้าว
ชม
ไม่เอาได้เหี้ย
แล้วอ้าว
ไม่เอาเหี้ยอะไรเขาถาม
ไม่เอาไอ้สัตว์
มามา
เขาถามมาตั้งแต่เริ่มแล้วไอ้สัตว์
มามา
อ้าวคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรายการเลยนะครับ
ครับผม
ใครที่สงสัย สองพันหนึ่งร้อย คนณตอนนี้นะฮะ
ครับผม
อยากจะรู้ว่า
ครับผม
ณ วันที่หนึ่งมีนาคม
ครับผม
ดานโยเซียก้า
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
เอ้
มึงมึงตามเขาไม่ต้องมาตาม
ย
เอากูไม่ถามมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามคนอื่นแล้วเดี๋ยวมึงต้อง
กูนะไอ้เหี้ย
ตอบ
ควย
เฉลย
มาเลยฮะตอบมาเลยดันโยเซกาอายุเท่าไหร่
อ้าวคุณผู้ชมครับ ทายมา สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมใบ้ให้สัปดาห์ที่แล้วสามสิบสี่ปีนะครับ สัปดาห์ที่แล้วลดลงมาหนึ่งปี
อ่า
สัปดาห์นี้หนึ่งมีนาคมดานโยเซียก้าอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่โอ้
พี่จอมผมผมให้พี่จอมลองทายดู
คือถ้าจริงๆเห็นกันมาสิบปีแล้วอะ
เออ
ตั้งแต่ยังเป็นโอ้โหยังเป็นนักบอลอยู่เลยอะ
เออเออ
ผมดูมันไม่ต่ำกว่าสี่มิบอะ ผมก็ไม่เข้าใจมันมันยังไม่ถึงสี่สิบได้ยังไง
ไอ้เหี้ยคนอะไรวะ
คือการนับอายุแอฟริกากับไทยอาจจะไม่เหมือนกัน
เออ คือตอนนั้นอะตอนตอนสิบปีที่แล้วที่ไอ้ดันโยมาอยู่เมืองทองใหม่ๆ
อ๋อ ครับ ครับ
ขึ้นไทยลีกอะ
อ่า
ก็ตีว่าไอ้ดันโยตอนนั้นก็ต้องมีสัก
ยี่สิบแล้วแหละเออเออประมาณนั้นแหละพี่
ยี่แปดยี่เก้า อ่ายี่แปดยี่เก้าสามสิบกว่าจะแขวนสตั๊ดก็สามสิบเศษ
ด้วยร่างด้วยทรงมันอะ ครับ
ไอ้เหี้ยนี่แขวนสตั๊ดมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยยังไม่สี่สิบเลย
เอ้ย ไอ้
ยังพี่
เออ
เหี้ยแม่งขี้โกงที่ไหน
ยัง คืออายุมันเหมือนสตาร์ฟไว้
เออ
เออไอ้เหี้ยกูชอบจังแม่งบอกท้ายแม่งทุกเทปไอ้สัตว์
เหี้ยมึงแม่งดำ ดำมึงไอ้เหี้ยมึงเหี้ยนะ
โอ้
อันนี้มีมีบอกว่าสามสิบสาม สามสิบห้า สี่สิบเอ็ดนะฮะ เอ่อ ห้าสิบปีสี่สิบแปดนะฮะ
ไอ้เหี้ยเลย ดามมึงแม่งฮะ
ห้าสิบกูเดินไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ตอบแม่งไม่เคยตรงเลย
คือตอนอยู่เมืองทองหน้าแก่นะ
เออเออ
ใช่
เออ
เออ
พี่ตอนนั้นคือมันมันพร้อมเลิกแล้วว่ะตั้งแต่ตอน
เออ
เออ
นั้นน่ะ ไม่ใช่มึง
มีคนบอกว่าสัปดาห์นี้มีนี่มีมีคนก็บอกสัปดาห์นี้อายุจะครบสามสิบห้าครับ
เอ้ยครบเปล่า
ผมคนบอกสามสิบหก สามสิบห้า
สัปดาห์นี้เหรอครบเหรออาทิตย์นี้เหรอ
หกสิบสามสิบสี่ย่างสามสิบห้านี่นี่
มึงไม่ต้องตามกูไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาดันโยครับวันนี้
เอา
มึงกูบอกไม่ต้องตามกูนะไอ้เหี้ย
เออ
ผมให้คุณเฉลย
เออไม่ต้อง
เออเออเฮียอะไร
เออเออ
เอาวันนี้คุณอายุ
เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
คุณตอบตามความเป็นจริงครับ
เท่าไหร่ครับเร็วครับเพราะว่าคำตอบที่เขาตอบมา
ว่าคุณอายุเท่าไหร่
สามสิบห้า
มี
ไม่รู้
สามสิบห้าเนี่ย
มึงมึงตอบ
คุณผู้ชมครับ
อาทิตย์ที่แล้วสามสิบสี่
ไอ้เหี้ย เอาเหรอ
เหลือเชื่อครับ
อาทิตย์นี้
มึงคิดเองเปล่าไอ้เหี้ย อะไรนะ
อาทิตย์ที่แล้วสามสิบหกเหรอ
เอาไอ้เหี้ย
เฮียมไปหนักนะ
มึงเดี๋ยวกูตบหน้ามึงด้วย
มึงถีบมันดิ มึงถีบมันดิ กูผิดเหรอ
กูมึงใกล้ครูไงไอ้สัตว์
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android